สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ยะครับ
สวัสดีครับ
มาแล้วครับผม
ครับ
เป็นอะไรที่ทุกท่านกำลังรอคอยเลยวันนี้นะครับ วันนี้ผม Addy Audio Night พาพี่น้องมาอยู่ที่ร้าน Save Audio and Video
ครับผม
นะครับผมที่อยู่ CDC
ครับ
ต้องรีบมาฟังกันแล้วเพราะว่า
ครับผม
กลับมาแล้วยิ่งใหญ่กว่าเดิมเลย Magnepan
ครับผม
หรือเรียกสั้นๆว่า
แม็กกี้ใช่ครับ
Maggie
ชื่อเล่น
นะพี่ยะครับ
ครับ ครับ
เปิดเลยทำไมหนีไม่พ้นพวกเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหารแม็กกี้ เอ็ม เค สุกี้
อ๋อ
แม็กกี้อะไรอย่างเงี้ยพี่
อาจจะเพราะว่าหิวครับ
จริงๆ Magnepan เขาเรียกแม็กกี้จริงเหรอฮะ
จริงครับ
ทำไมฮะ
ก็เป็นนามเอ่อถือว่าเป็นชื่อเล่น นะครับบางทีเราไม่ได้เรียกว่า
อืม
Magnepan ก็เรียกเป็นแม็กกี้
อ๋ออันนี้ทางเมืองนอกเขาเรียกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ทั่วโลกก็เรียกว่าแบบนี้ครับ
โอ้คือมันอร่อยเหรอมันเอาไว้ปรุงอาหารหรือไงฮะ
ทำนองนั้นนะครับ <laughs> ครับ
<laughs> ครับถือว่าเป็นลำโพงที่ ได้รับความนิยมมายาวนานแล้วแต่ถ้าเป็น
ใช่
นักเล่นเครื่องเสียงรุ่นใหม่อาจจะเฮ้ยเพิ่งเคยเห็นแต่จริงๆแล้วคนไทยนี่ครอบครองเยอะมากนะในระดับไฮเอ็น
ใช่ครับ ถูกต้อง
นะฮะ
ก็จริงๆต้องบอกก่อนในยุคยุคใหม่เริ่มต้นตั้งแต่โซเชียลเข้ามาเนี่ย
ครับ
ผมว่า Magnepan ก็เงียบไปเยอะ นะครับหลายๆคนก็อาจจะไม่รู้จัก
อืม
แล้วก็ แต่ถ้าเป็นนักเล่นในกลุ่มที่
เก่าๆอ่ะอ่ะ
เก่าๆทั้งหมดเนี่ยก็จะรู้จัก
อ่ะ
Magnepan
อ่า
ว่าเป็นลำโพงที่แบบว่าถือว่าเป็นลำโพง high-end อันดับระดับหนึ่งเลยครับ
โอ้ก่อนที่จะมารู้จักที่มาที่ไปวันนี้อยากให้พี่ยะช่วยเล่าเลยในฐานะว่าเรียกว่า
ครับ
นำเลยชูโรงเลยนะครับว่า Magnepan พี่ยะนี้คัดมาอย่างดีเลยนะครับผมก็นิดนึงว่าพูดถึง
ครับ
ความเป็น Magnepan เนี่ย มันเสน่ห์มันอยู่ตรงไหนพี่
ก็เริ่มต้นก่อนเลยต้องอธิบายก่อนฮะ Save Audio เนี่ยเราก็จำหน่ายสินค้ามาเยอะ
ครับ
แล้วเราก็พยายามคัดเลือกสินค้าที่ถือว่าได้ว่า เอ่อเป็นยอดนิยม
ครับ
ที่สำคัญคือเรื่องคุณภาพ
อืม
คุณภาพเสียงเนี่ยเราอยากให้ได้สินค้าที่เขาเรียกว่ามีความเป็นศิลปะหรือมีความเป็นธรรมชาติ
ครับ
นะฮะให้มี จะพูดอีกอย่างว่ามีจิตวิญญาณดีกว่ามันไม่ได้ฟังแค่ได้ยินแต่ได้ยินถึงว่าเสียงที่มันออกมาแล้วเป็นธรรมชาตินะครับ
อืม
เราก็เลยเล็งเห็นว่า ในตลาดบ้านเราเนี่ยมัน มีสินค้าเยอะเหมือนกัน แต่ราคาแต่ละเจ้าเนี่ยโอ้โหแพงมากแล้วก็แต่ว่าแพงก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะฮะก็ถือว่า
อืม
ดีเหมือนกัน
อืม
แต่เพียงแต่ว่าเราก็อยากได้สินค้าที่มันมีราคาที่แบบว่า
รับได้อืม
จับต้องได้ ให้คุณภาพเสียงที่ถือว่ามีความเป็นอาร์ตอยู่ในตัว เราก็เลยเลือกที่จะมาทำตัว
อ่า
Magnepan
เอาละ
ครับ
อยากรู้ที่มาที่ไปให้พี่ยะลงนิดหนึ่งครับ
ครับ ได้ครับ
ที่มาสำหรับคนที่อาจจะ สนใจแล้วก็ไม่เคยรู้จักมาก่อนเล่าเลยครับว่าเกิดมายังไงครับกับลำโพงแผ่นแบบนี้
ครับ Magnepan เนี่ยผลิตมาแล้วห้าสิบหกปี
อืม
นะครับปีนี้น่าจะเป็นปีที่ห้าสิบหก ซึ่ง Magnepan เนี่ยผลิตที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
อ๋อ
โรงงานของเขาเนี่ยใช้พื้นที่ประมาณ ห้าหมื่น ตารางฟุตถือว่าใหญ่มากนะครับและทุกอย่างเนี่ยเป็น
อืม
handmade หมดเลย
อืม
คือทำด้วยมือหมดเลย
อืม
นะครับ ลักษณะการทำของ Magnepan เนี่ยซึ่งเราจะสังเกตว่าลำโพงมันมีลักษณะเป็นแผ่นแบนๆบางๆแต่ว่าทำไมมันถึงได้มีเสียงออกมาได้ยังไง
อ่า อ่า
นะฮะซึ่งตรงนี้เชื่อว่าคนยุคใหม่ๆหรือว่าคนที่ยังไม่เคยรู้จัก Magnepan ก็จะแปลกใจว่าเอ๊ะ มันมีเสียงได้ยังไง
อืม
แล้วคุณภาพเสียงเป็นอย่างไรนะครับ
อืม
ก็ต้องบอกก่อนว่าผู้ผลิตผู้สร้างเนี่ย ที่ออกแบบสร้างเนี่ยชื่อจิมวินนี่นะครับซึ่งคนนี้
อืม
ก็ปัจจุบันน่าจะอายุประมาณสัก แปดสิบเก้าสิบ แล้ว
อืม
ยังมีชีวิตอยู่นะครับ
ครับ
เขาได้คิดค้นแล้วก็ออกแบบลำโพง Magnepan ออกมาเนี่ย ซึ่งใช้หลักทางฟิสิกส์แล้วก็การออกแบบที่ว่า มันน่าจะเป็นไปได้ที่เกิดเสียงได้และให้คุณภาพเสียงได้ดียิ่งขึ้นด้วย
อืม
นั่นก็คือหลักการของเขาเนี่ยเขาใช้เป็นแม่เหล็ก เป็นเป็นเอาแม่เหล็กเนี่ย
อืม
มาวางไว้บนแผ่นไม้
อืม
ซึ่งแผ่นไม้เนี่ยต้องมีการเจาะรูนะ
ครับ
เพื่อให้ ให้ มีเสียงที่มันทะลุออกไปด้านด้านด้านหลังของแม่เหล็กแล้วก็ด้านหน้าซึ่งก็จะเป็นลักษณะของ
อืม
Magnepan ที่เป็นแผ่นก็คือมีเสียงด้านหน้ากับด้านหลัง
อืม
แล้วเขาก็เอาตัวแม่เหล็กเนี่ยมาวางทาบเป็นเส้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 น
อ่า
แม่เหล็กตัวเนี้ย ต้องวางในลักษณะของบวกกับลบบวกกับลบ
อ่าเฟดเฟดนะอ่า
สลับกันนะ ใช่เป็นเทคนิคของเขา
อ่า
ไม่ใช่เขาวางบวกบวกบวกหมดเขาวางเป็นบวกลบเขาวางเป็นเส้นเส้นเส้นหลังจากวางเสร็จเรียบร้อย เขาก็ถึงจะเอาแผ่นไมล่า
อืม
นะครับมาขึงตึงซึ่งมีความห่างจากตัวแม่เหล็กเนี่ยหลักมิลหนึ่งประมาณสักไม่เกิน สามสี่ มิลนี่แหละ
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ปูอีกผืนหนึ่ง
อืม
หลังจากนั้นก็จะเอาแผ่น ริบบอน
อืม
หรือว่าขดลวด
อืม
มาวางทับบนเส้น
อ่า
ระหว่างตัวแม่เหล็ก
อืม
ในเส้นตัวนี้ก็จะวิ่ง ครบวงจร ทุกเส้นเนี่ยจะไปผ่านเข้าตัว cross
อ่า
แล้วจากตัว cross เนี่ยเรายิงจากสัญญาณ
อืม
ที่เป็นกระแส แอมป์วัตต์ของเราเข้าตัว
อืม
ครบวงจรเขาเนี่ย มันจะทำให้ขดลวดตัวนี้เกิดมีกระแส คือบวกและลบ
อืม
และเกิดจากไปผลักดันกับตัวแม่เหล็ก
อืม
ดังนั้นตัวเขาเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีไฟเลี้ยงนะฮะ
อ่า
หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันต้องมีไฟเลี้ยงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่า
มันไม่จำเป็นเลยเพราะว่าตัวมันเองก็คือแม่เหล็กอยู่ในตัว
อืม
แล้วก็ ผ่านโดยการที่ใช้กำลังวัตต์เนี่ยเข้าไปแล้วก็เกิดการบวกลบก็เกิดการสั่นเขาเรียกมีการผลักมีการดึงดูดเข้าไปเข้าเข้าออกมันก็จะเกิดการสั่นแล้วก็เกิดเป็นเสียง
อืม อืม
นั่นเอง นี่คือหลักการของ Magnepan
โอ้
ซึ่งจริงๆแล้วก็เหมือนกับเป็น voice
ไว้คอย
เหมือนกับ voice coil นะครับ
อ่า
หลักการเดียวกับ voice coil ที่เป็นมีแม่เหล็กอยู่แล้วก็เป็นขดลวดไปพันอยู่ใน voice ใช่ไหม
อ่า ครับ
แล้วก็เกิดการสั่นแล้วไปไปที่ตัววูฟเฟอร์
อ่า
แต่นี้ตัวลำโพงโดยทั่วไปมันก็จะต้องมีตู้
อืม
แต่ Magnepan นี่ไม่มีตู้
อืม
พอไม่มีตู้เนี่ยผลที่ได้ก็คือว่าเสียงที่ได้ออกมามันจะอิสระ เหมือนกับเครื่องดนตรีจริงๆอ่ะ
อืม
มันก็จะออกมาจากด้านหน้าด้านหลังกระจายรอบทิศ
อะคูสติกนั่นแหละเสียงอะคูสติกที่มันมีรอบกังวานอยู่รอบตัวของชิ้นดนตรี
ใช่ ใช่ใช่ ใช่งั้นการถ่ายทอดของเขาเนี่ยมันจึงตัดปัญหาเรื่องความเพี้ยนที่เกิดจากตู้ลำโพง อย่างสิ้นเชิง
อืม อืม
นั้นสิ่งที่ได้เนี่ยมันก็คือจะได้เสียงที่บริสุทธิ์และเคลียร์มาก ผลก็คือว่า ถ้าเราสังเกตจริงๆแล้วการทำลำโพง ในปัจจุบันเนี่ยเขาจะใช้ลำโพงโอ้โหต้องเป็นตู้อลูมิเนียมเห็นไหม
อ่าอ่า
ซึ่งมีน้ำหนักแล้วก็มีเขาเรียกว่าโครงสร้างที่แข็งแรง
อืม
เพื่อแก้ปัญหาเสียงตู้และการสั่นของวูฟเฟอร์หรือเสียง
อืม อืม
วูฟเฟอร์ที่มีลักษณะเป็นคาร์บอนมันเบามาก
อืม
แล้วเกิดการสั่นเนี่ยมันก็จะ ให้เราไม่ได้ยินเสียงหรือได้ยินเสียงถ้าเป็นตู้ไม้ก็จะได้ยินเสียงไม้นั่นเลยแต่ถ้าเป็นอลูมิเนียมมันก็จะไม่มีเสียงนั้นออกมา
เสียงตู้ อืม
คุณภาพก็จะเสียงออกมาจาก direct ดอกวูฟเฟอร์เลย
ตู้ อืม
เราได้เสียงที่สะอาดเช่นเดียวกัน Magnepan เนี่ยใช้หลักการก็คือว่าออกมาทั้งหมดมันผ่านเป็นแผ่น Mylar แล้วก็เสียงออกมาดังนั้นเราฟัง Magnepan เนี่ยจะไม่มีเสียงตู้เลย
อ่า
แล้วตู้เสียงเบสมาจากไหนเสียงเบสมันมาจากห้อง ห้องของเรานั่นแหละเพราะเราถือว่าเราอยู่ในตู้ลำโพงนั่นเอง
อืม อืม
เราอยู่ในห้องก็เหมือนกับเราอยู่ในตู้ลำโพงมันก็เกิดการสั่นแล้วก็ผลักดันทำให้เกิดคลื่นเสียงแล้วก็มากระทบตัวเรานั่นเอง
อืม อืม โอ้ในยุคเปิดตัวใหม่ๆนี่ผมยังไม่เกิดเลยดีกว่าห้าสิบกว่าปีเนี่ย
ครับ
ยุคนั้นนี่ฮือฮาเลยนะเฮ้ยทำไมลำโพงมันเปลี่ยนรูปร่างได้ขนาดนี้
ครับ
นะฮะ
ครับ
ยุคนั้นโซเชียลยังไม่ไม่มีเลยโทรศัพท์มือถือยังไม่มีเลย
ครับซึ่งสมัยก็
แต่เขาสร้างแล้วนะอย่างนี้
สมัยก่อนก็มีหลักการในการทำลำโพงหลายรูปแบบมาก
อืม
จริงๆแล้วลำโพงแผ่นเนี่ยมันก็มีหลายลักษณะเช่น electrostatic
อืม อ่า
electrostatic ก็ต้องอาศัยไฟฟ้าเป็นเลี้ยงแล้วก็ใช้พลังงานของคลื่นไฟฟ้านี่แหละในการสั่น
อ่าฮะ อืมอืม
นะครับ ส่วน Magnepan นี่ก็เป็นลักษณะแบบเดียวกับที่ทำเป็นพวก ribbon
อ่า
นะถ้าเราสังเกตนะฮะ ribbon ที่เราเห็นเป็นแบบอ่าเป็นแผ่นเนี่ย
อ่า
ก็จะเป็นแผ่น ribbon ข้างในก็มีแม่เหล็กแล้วก็ใช้หลักการเดียวกันส่งกระแสไปมันก็เกิดการสั่นแล้วก็เกิดเสียง
อ่า อ่า อืม
นี่เสียงที่ดีที่สุด สำหรับเสียงแหลมเนี่ยก็ไม่แพ้ ribbon นั่นเอง ที่ไปได้สูงแล้วก็เขาเรียกว่ามีความละเมียดละไมมีความสวยงาม เนี่ยคือจุดเด่นของตัว Ribbon นั่นเองครับ